เทปกาวติดขอบวิกไม่ได้ติดแต่วิกกึ่งทอมือแล้วก็ไม่ได้ติดได้เฉพาะวิกผมแสกกลางนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาติดแบบมีหน้าม้าแบบนี้นะคะจุดประสงค์ของการติดเทปกาวนะคะก็คือทำให้วิกไม่เลื่อนไหลออกจากหัวของเราค่ะหรือว่าใครอยากจะติดเวลาเน็ตลื่นใช่ไหมคะสามารถที่จะติดเน็ตยึดบริเวณเน็ตเก็บผมกับหน้าผากของเราได้นะคะคือใช้งานได้สารพัดเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะง่ายมากค่ะทุกคนจ๋า สำหรับเทปกาวนะคะนี่เลยนะคะเขาจะเป็นแบบแผ่นแบบนี้นะเราสามารถแบ่งครึ่งติดได้นะคะจะแบ่งเป็นตามแนวกว้างหรือแนวยาวก็ได้นะคะจะแบ่งแนวนี้ก็ได้นะเนี่ยเขามีรอยปาดฉีกไว้ให้เนี่ยค่ะแบ่งครึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนจ๋าหรือจะแบ่งตามแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ ส่วนมากสาวๆจะชอบแบบแบ่งแบบนี้กันนะคะเพื่อที่แบบเป็นแนวโค้งรับกับหน้าผากของเรานั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะติดนะคะนี่แบ่งออกมาแบบนี้เลย ชึบ ใช้ได้หลายครั้งนะคะขึ้นอยู่กับเราเลยว่าต้องการล็อกแน่นแค่ไหนนะคะทุกคนจ๋านะคะ เราจะได้ลอกด้านสีขาวออกก่อนนะคะเขาจะมีด้านที่เป็นสติกเกอร์สีแดงแบบนี้แล้วก็ด้านสีขาวเรียบนะคะวิธีการติดก็คือลอกอันสีขาวออกก่อนนะคะเพราะว่าจะลอกง่ายค่ะนะคะ หรือใครถนัดแบบไหนก็คือสามารถได้เหมือนกันนะแต่ว่าเทคนิคของเรานะคะก็ถนัดลอกด้านสีขาวออกเนี่ยค่ะลอกออกพอเป็นไกด์แบบนี้เลยนะคะแล้วทีนี้ถ้าเราจะติดนะคะ ชึบนี่ลอกแล้วก็วางไว้ก่อนใส่วิกค่ะ เราจะติดไปที่วิกแบบมีหน้าม้าแบบทอเครื่องแบบนี้ก็ได้นะคะสาวๆนะคะคือสามารถที่จะติดได้เลยก็คือกันวิกเลื่อนนั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะเราจะติด บริเวณ อันนี้เพื่อง่ายเนาะอันนี้เราจะติดไปที่วิกนะคะ ลอกออกก่อนเลยด้านสีขาวนะคะโค้งๆแบบนี้ เห็นไหมเขาจะมีลักษณะโค้งแบบหน้าผากของเราเลยนะคะแล้วก็ติดไปที่ขอบผ้าวิกตรงนี้ได้เลยนะคะ อย่าให้ไปโดน โคนลายผมของวิกนะคะ เพื่อที่ถ้าเกิดว่าเราโดนเนี่ยผมเขาก็จะหลุดออกมาเวลาตอนลอกเนาะ ก็เล็งให้ดีนิดนึงนะคะนี่ค่ะให้ติดอยู่บริเวณผ้า นี่ค่ะติดอยู่บริเวณผ้าแบบนี้เลยนะคะทีนี้เราก็สวมวิกเราไปปกติเลยนะ สวมไปเลยค่ะ นี่ค่ะใส่วิกเสร็จเรียบร้อยนะคะเราไม่อยากให้วิกเลื่อนนะคะเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะเราก็ลอกสติกเกอร์ได้เลยนะคะนี่ โดยขอบนะคะตอนนี้เขาจะมีขอบรอยไว้อยู่เนาะนะคะลอกออกแบบนี้เลยนี่นะคะ ค่ะติด